โอเค สวัสดีครับ สวัสดี มาเรามาเปลี่ยนสายกีตาร์สายแบรนด์ผมเองนะครับเบอร์ 12 กัน ก็ได้เลิกเปลี่ยนแล้ว ตัวนี้ผมใช้ทำคลิปมา ผมใช้เบอร์ 12 ตลอดนะครับ เวลาผมทำคลิปอะเวลาผมเล่นไอ้พวกเนี้ย ผมจะใช้ตัวนี้ตลอดนะครับ ผมว่ามันประหยัดดี แล้วก็ สักประมาณ 6 เดือน ผมก็เปลี่ยนแล้ว จริง ๆ มันสักเสียงมันไม่พุ่งสักประมาณ 4-5 เดือน 4 เดือน ผมก็เปลี่ยนแล้วแหละ100เดียวนะครับ ชุดละ100บาท ผมเปลี่ยนเลยแล้วกัน ส่วนเดี๋ยวคนก็จะถามว่าผมเอากีตาร์อะไรมาเปลี่ยน ตัวนี้ก็เป็นกีตาร์แบรนด์ผมเองนะครับ Most M08 อุ้ย M08 นะครับ Top Solid พร้อมระบบไฟฟ้าจากโรงงาน OS1 นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 3,900 มันจะหมดแล้วแหละ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสายก่อน ป้องกันคนถามนี่นะครับ สายเบอร์ 12 เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไประหว่างเปลี่ยนแล้วกัน ก็ ดีกว่านั่งเปลี่ยนคนเดียวก็มาแบ่งปันให้ฟังแล้วกัน ขวัญใจนักดนตรีนะครับ ตัวเนี้ยนี่แกะออกมาก็จะมีสายย่อยอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นยังอยู่ในโปรเดิมนะครับ ชุดละ100บาทนะครับ รวมส่งฟรี ซื้อ2ชุดแถม1ชุดนะครับ ก็คือ200บาทได้3ชุด แล้วก็อีกโปรหนึ่งจะเป็นซื้อ5แถม5ก็จะเป็น ซื้อ5แถม5ก็คือ500บาทได้10ชุด นี่แหละ สายตุนนี่โคตรชอบเลยนะครับ ก็ เบอร์ 12 นี่ผมสังเกตคำสั่งซื้อตามแพลตฟอร์มออนไลน์นะ จะเป็นกลุ่มนักดนตรีเยอะมากนะครับ แล้วก็ ซื้อบ่อยนะครับ เขาบอกว่าใช้ดี ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ใช้เบอร์ 12 นี่แหละ ไม่เห็นต้องใช้ อะไรแพงๆนะครับ ผมใช้ของตัวเองนั่นแหละนะครับ ผมเลือกวัสดุเองมันก็ต้องใช้เองได้นะครับ ส่วนตัวนี้มันไม่เคลือบนะ ส่วนสายเคลือบก็ต้องรอก่อน กำลัง ยังไม่จบกับเรื่องวัตถุดิบนะครับ เคลือบมันต้องเคลือบจริงๆนะ ไม่เอาเคลือบหลอก ก็เลยจะต้องใช้เวลาหน่อย แพ็กเกจมันเสร็จแล้ว <coughs> เดี๋ยวผมเร่งเปลี่ยนให้ก่อน จะได้ไม่เสียเวลา เปลี่ยนสายผมเอาลวกๆแล้วกันนะครับ ดึงให้มันตึงๆ โอเค เพื่อความรวดเร็วผมใช้สว่าน ก็ จริงๆอ่ะ ตัวเนี้ยร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอ่ะเอาไปจำหน่ายเยอะนะครับ ก็อุดหนุนกันได้นะครับ อุดหนุนเขาได้ ก็ลองดูแล้วกัน ก็ถ้าเกิดเขามีโปรที่ดีกว่า อาจจะไปเจอโปรชุดละ89ก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้แล้วกัน ถ้าเกิดอยากสนใจโปรร้านอื่น แต่ว่าเป็นสายผมก็ถ้าไม่มั่นใจก็แคปมาถามผมก่อนก็ได้ ผมจะรู้หมดนะครับ ว่าใครเอาไปขายบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าผมไม่รับออเดอร์เองก็จะมีน้องแจ้งมา ว่าเป็นเจ้าไหนบ้างอะไรเงี้ย รับรองนะครับว่า แหมผมก็ไม่ได้อยากจะโม้เดี๋ยวฟังเอาแล้วกันเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังสักเพลงแล้วกันโอเคไหม ไม่ค่อยอยากจะโม้เท่าไหร่นะครับชุดละ100บาทเดี๋ยวนี้ มันได้แบบนี้อ่ะ ว่ามันจะสู้แบรนด์อะไรได้บ้าง ถ้าใครเคยใช้ก็มาคอมเมนต์บอก พี่ๆเพื่อนๆหน่อยนะครับ ว่าจริงหรือเปล่านะ อันนี้ก็ออกสู่ท้องตลาดมาครบ1ปีแล้วนะครับ ก็ออกสู่ท้องตลาดครบ1ปีแล้วก็ยังไม่เจ๊งถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ยังทำได้ต่อนะครับ อย่าเจ๊งเลยนะครับ เสร็จแล้ว โอ้ยกีตาร์ก็ยังไม่ได้เซ็ตว่ะ สายมันจะไอ้นี่หน่อยนะ โอเค ยังไม่ได้เซ็ตซ้ำอีกทีหนึ่งโอเคผมขอตัดลวกๆก่อน เสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง นี่ เอาไม่ได้ตัดสาย6ชุดละ100บาทเบอร์12นะครับเป็นเบอร์ที่ให้ย่านเสียงแน่นมาก ผมตั้งคร่าวๆแล้วกันนะ ไม่เอาเป๊ะมากนะครับ แล้วก็พอเวลาตั้งเสร็จก็เล่น ขยี้มันหน่อยนะ หรือไม่ก็เพื่อความรวดเร็วดึงเลยเอานิ้วโป้งงัดเลย ยืดหยุ่นมันหน่อยนะครับมันจะไวมันจะอยู่ตัวไว ตั้งสาย เอาเป๊ะหน่อยก็ได้ ดูย่านเสียงแล้วก่อน ขอตั้งเสียงก่อนมันจะช้าตรงตั้งเสียงนี่แหละ กีตาร์ตัวนี้นะตัวละแค่ 3,000 กว่าบาทเป็นไม้หน้าแท้นะครับแล้วก็มีลำโพงในตัว โอเคผมปิดละผมประมาณนี้แล้วกันนะเพี้ยนช่างมันนะ ให้ฟังซาวว่า เอา ถ้าเกิดเจอในลักษณะนี้อยู่ดีก็ยืดตึ้งขึ้นมาบางทีเวลาเราใส่หมุดเข้าไปอ่ะมันไม่เข้าล็อกหมุดนะครับไม่ต้องกังวลว่ามันเป็นที่อะไรนะครับสายมันก็อยู่อย่างนั้นแหละแต่ว่าบางทีเรากดหมุดเข้าไปมันไม่เข้าล็อกเงี้ยงรูอ่ะ เดี๋ยวมันก็อยู่ตัว ขอตั้งอีกทีดีกว่าเดี๋ยวผมเล่นเพลงให้ฟัง นี่เบอร์12สายเบอร์12 Most นะครับ โอ้แน่นตึบ ไม่รู้ว่าผ่านกล้องอ่ะมันแน่นไหมแต่ว่าตรงเนี้ยนะครับ แน่นตึบ เนี่ยผมสาดขนาดนี้แล้ว มันเบอร์12อ่ะผมบอกให้ว่ามันนะครับก็แนะนำนะครับแต่ส่วนยักษ์ดนตรีส่วนใหญ่เขาจะเอาไปตั้ง E flat กันเล่นบนเวทีมันจะสะดวกโอเคก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับนี่นะฮะ มีจำหน่ายแล้วนะครับมีเบอร์10 11 12แล้วก็สายไฟฟ้ามีเบอร์9กับเบอร์10นะครับฝากอุดหนุนด้วยนะแบรนด์คนไทยนะครับก็ตั้งใจทำนะครับส่วนสายเคลือบรอก่อนอาจจะจบที่ชุดละ200กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ทราบนะครับโอเคขอบคุณนะครับไปก่อนครับ